สวัสดีครับวันนี้ช่วงสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กฮะวันนี้เรามี มาปลูกอะไรกันสักหน่อยนะเพราะเมื่อวานได้ ไม้มาจากต่างจังหวัดนะ เดี๋ยวไปดูว่าไม้ที่น้าเล็กได้เนี่ย ได้มามีอะไรบ้างนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
งานชิ้นแรกฮะตอนนี้ก็คือต้นผักหวานป่า นะก็เป็นผักหวานป่าเพาะเมล็ดนะ ได้มาจากบ้านยายตึมฮะให้มา บอกต้นละยี่สิบห้าบาทนะบอกเอามาแบ่งกันปลูก แกซื้อที่ตลาดนะ ลองเอามาลองปลูกดูน้าเล็กก็จะลองเลี้ยงดูเพราะไม่เคยเลี้ยงเหมือนกันนะไม่เคยปลูกเหมือนกัน มาดูอีกต้นหนึ่งนะ อันนี้คือคือต้นไม้เท้ายายม่อมนะก็สามารถที่จะปลูกเป็น ผักได้เลยนะไม้เท้ายายม่อมหรือบางคนอาจจะเรียกไม้เท้าฤาษี นะ หรือ พญารากเดียวนะ รากเดียวหลายคนก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะน้าเล็กถ่ายให้ดูเมื่อวานนะ ก็เป็นสมุนไพรนะคุณโจบอกว่าใช้แก้พิษงูได้นะ แต่ที่น้าเล็กมาก็คือชอบสะสมแล้วก็ เนี่ยเขาบอกยอดเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกได้ดอกก็เหมือนกันนะดอกสวยแล้วก็ยังเอาลวกจิ้มน้ำพริกได้ ก็ดูว่ามันจะรอดกันหรือเปล่านะ อ่า ก็คือสาหร่ายหางกระรอกนะแบบจากท้องทุ่งนานะ เนี่ยใบอ่อนๆเนี่ยนะ นั่นเลยก็ได้เอามาแช่น้ำไว้ก่อนนะ บางส่วนก็ปลูกลงในอ่างบัวนะ ก็ ดูว่า จากสภาพที่เขาอยู่ตามไร่ตามนานะอยู่ตาม ท้องนานะเรามาใส่กระถางนี้จะรอดหรือเปล่านะ ก็ต้องเรียนรู้กันไปฮะ ถ้าเราเลี้ยงแล้วรอดและขยายพันธุ์ได้ต่อไปก็โอ้โหถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจเลยฮะนะสามารถที่จะเอา ปลูกเลี้ยงส่งขายได้นะเป็นไม้น้ำสวยงามแล้วก็เนี่ยบางคนเอาไปเลี้ยงปลากัดนะ เนี่ย สวยๆ บางคนเอาไปประดับในตู้ปลา สวยงามฮะ นี่แหละอยู่ที่มุมมองของเรานะ ว่าเราจะ เลี้ยงกันยังไงเดี๋ยวไปดูที่น้าเล็กชำไว้ในกันอีกบางส่วนที่น้าเล็กชำไว้ในอ่างบัวนะ มาแทรกๆไว้กับบัวเนี่ย มาดูว่าเขาจะ เกิดหรือขยายพันธุ์ได้ดีหรือเปล่านะ นี่ อีกอ่างหนึ่ง นี่ ชำอยู่ลึกๆหน่อยนะ ก็ดูกันนะว่า เขาจะ รอดไหม อ่ะก็เก็บมาฝากกันนะ ก็เป็นความสุขใจอยู่ในสวนของน้าเล็กครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ